เอ้ยโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็วันที่ 7 สิงหาคมนั่นเองนั้นเพื่อน GTA V Online ก็ได้มีการอัปเดตแล้วนั่นเองนะเพื่อนนะ ก็คือ 4 โมงเย็นนะครับผมของวันพฤหัสนั่นเองนะครับ มาดูนะว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตกันบ้างนั่นเองนะเพื่อนเริ่มจากรถข้างหลังนะครับ ก็คือเจ้า Rabbit GTX นั่นเองนะเพื่อนเป็นรถใหม่ใน DLC นี้แต่ว่าไม่ใช่รถใหม่ในวันนี้นะครับที่เขาเอามาโชว์ในวันนี้เพราะว่าเนื่องจากเขามีการอัพลายแต่งขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับถ้าใครที่ยังไม่เคยซื้อ Rabbit GTX ผมเคยรีวิวไปแล้วก็สามารถกลับไปดูได้นะครับ หลักๆเลยเขาก็น่าจะเพิ่มลายนะ แต่ถ้าเขาเพิ่มลายที่เอามาโชว์นี้ ผมไม่รู้นะว่าเขาเพิ่มลายอะไรผมยังไม่ได้เช็คนะครับ แต่ว่าถ้าเขาเพิ่มลายนี้นะ ก็เอาไว้ที่เดิมนะครับ โอเคขั้นต่อมานะเพื่อนๆก็คือเจ้า Watch Hammer นั่นเองนะเพื่อนๆเป็นเบนซ์ตัวเก่านะครับ ขับค่อนข้างดีมาก เสียงค่อนข้างเพราะนะ ผมก็เคยรีวิวไปแล้วเช่นกันนะครับ เป็นรถที่แบบขับโคตรดีนะ เออ เห็นหน้าตาอย่างนี้คือแม่งของดีเลยนะครับ ผมแนะนำเหมือนกันนะ ก็จริงๆนะสองคันก็เป็นรถที่ขับดีแหละ แต่ว่าเจ้า Rabbit GTX เนี่ย คือราคามันค่อนข้างโดดนะครับ มันเป็นรถคลาสสปอร์ตแต่ว่าราคามา2ล้านไปปลายๆอ่ะ2ล้าน7อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าราคามันแพงไปนะครับ ถ้าเทียบกับ อ๋อแบบถ้าลายเพิ่มลายแต่งแค่เนี้ยเออถ้าให้ผมไปซื้อใหม่เพื่อเพิ่มลายแต่งผมไม่ซื้อนะ แต่ถ้าเขาอาจจะเพิ่มขึ้นมาในรถเก่าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปลองเช็คดูนะครับ โอเคมากนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันในเว็บต่อนะครับ ร้าน Legendary ก่อนเลยนะครับ ก็มีเจ้า Rabbit GTX นั้นเพื่อนลดราคานะครับจาก2ล้าน7เหลือ2ล้าน1นะครับ ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะ แล้วก็มีเจ้า Paragon S นะครับผมลดราคาจาก2ล้านเหลือล้าน2นะครับ อันนี้ก็เป็นของดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีเจ้า Buffalo EVX น่าจะเป็นสัปดาห์ใกล้ๆสุดท้าย อันนี้น่าจะสัปดาห์สุดท้ายหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะ น่าจะสุดท้ายแล้วหรือเปล่านะครับสำหรับคันนี้นะสำหรับใครที่มี GT Pass ก็อย่าลืมไปรับกันนะครับ โอ้โห โอ้โหทำไมมันขาวอย่างเงี้ย โอ้ยมีเจ้า Tempesta นะครับลดราคาจากล้านสามเหลือ790,000นะครับ ก็เป็น Huracan นะครับผมที่ขับค่อนข้างโอเคนะ เสียงค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ โอเค มาที่สี่ประตูกันต่อครับ สี่ประตูไม่มีอะไรลดราคาเลยนะครับ มาดูที่มอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีอะไรลดราคานะครับ Special พวก F1 ก็ไม่ลดราคานะครับ มาดูร้าน Southern นะครับ ร้าน Southern หน้าแรกไม่มีอะไรลดราคาเลย รถใหม่ก็ยังไม่มานะครับ โอ้โห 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 ขาวโพลนนะครับ ขาวโพลนเลย ก็มีเจ้า Gunlet คลาสสิกนั้นเพื่อนนะลดราคาจาก460,000นะครับ เหลือ270,000เท่านั้นเองนะ คันนี้ก็สามารถเอาไปอัพพี่เบนนี่ได้นั่นเองนะครับ โอ้โห หมดหมดหมดนะครับ ดูที่สี่ประตูเลย สี่ประตู โอ้โห ขาวไปไหน ออฟโรดครับ ออฟโรดก็ไม่มีครับผม โอ้โห luxury ครับ ก็มีเจ้าเอวารอนนั่นเองนะเพื่อนนะ เป็นโตโยต้าไฮลักนะเพื่อนนะ <laughs> แล้วราคาจากล้านสี่เหลือ880,000นะครับ แล้วก็เหลือ660,000เท่านั้นเองสำหรับคนที่ปลดราคาเลยนะก็ไปสามารถไปแวะเล่นคาสิโนได้นะครับ คาสิโนไฮนั้นเพื่อนนะ ก็เลือกปล้นแบบน่าจะเป็น10%หรือ9%เนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ลองไปเลือกเปอร์เซ็นต์ลดของคาสิโนดูนะ วอลซ็อกนะครับแล้วเพื่อนๆก็มีเจ้าคอนาด้านะเพื่อนอันนี้เป็นตัวติดปืนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ อันนี้ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับ มาตั้งแต่แซเด Mercenary นั่นเองลดราคาจาก3ล้าน3เหลือ2ล้านเท่านั้นเองนะครับ โหมันขาวอะไรขนาดนี้ นี่คือพี่ไม่ลดเลยเหรอเนี่ย โอเคไม่มีอะไรลดเลยนะครับมาดูที่เบนนี่ดีกว่านะครับ เบนนี่นะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ Gunlet นั้นเพื่อนก็คือมันมีขายร้านซอเทอร์แล้วก็มีขายร้านเบนนี่นะครับจริงๆทั้งสองตัวก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละนะเพื่อนแต่คือซื้อที่ไหนก็ได้แล้วแต่นะครับถ้าอัปเกรดแล้วก็จะเป็นเวอร์ชั่นแบบ Dodge Daytona นะครับผมคล้ายๆกับพี่ดอมใน Fast and Furious 6 นั่นเองนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคหมดแล้วสำหรับร้านพี่เบนนี่นั่นเองนะครับดูที่ Arena War ซิโอ้โห Arena War แม่งไม่ลดราคาเลยนะครับ ก็ไม่ลดราคาเลยนะเนี่ย เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์นะเพื่อนๆก็จะมีเจ้า Super Vorito นั่นเองนะเพื่อนลดราคา2ล้าน1และล้าน2นะครับอันนี้ก็ฮอนี่ก็เฉยๆนะครับไม่ค่อยอะไรนะครับแล้วก็เจ้า Mule Jet นะเพื่อนๆเป็นเครื่องบินแบบเจ็ตอะเอาพูดง่ายๆเหมือนเจ็ตคล้ายๆแบบเวลาเพื่อนๆไปสนามบินแล้วก็ไปเห็นนั่นแหละคล้ายๆกันเลยนะครับไม่ค่อยต่างนะก็ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ โอ้โหน่าจะหมดแล้วนะครับเรือยอชต์ก็ไม่ลดราคานะครับแล้วก็พวกเรือต่างๆก็ไม่ลดราคานั่นเองนะฮะแล้วก็มาดูที่ธุรกิจนะครับธุรกิจเริ่มจาก clubhouse ฟึบมาไม่ลดราคานะครับบังเกอร์ ไม่ลดราคานะครับ hangar นะไม่ลดราคานะครับ Facility ไม่ลดราคานะครับแล้วก็ Night Club นะครับไม่ลดราคานะฮะแล้วก็ Arcade ไม่ลดราคานะครับ Auto Shop ไม่ลดราคานะครับ Salvage Yard ไม่ลดราคานะครับแล้วก็ Ball Fit ครับไม่ลดราคานะครับแล้วก็ Mackenzie Hangar ไม่ได้ลดราคานะแล้วก็ Garment Factory ก็ไม่ได้ลดราคานะครับแล้วก็จะมีเจ้า Car Wash นะเพื่อนๆลดราคา 30% นั่นเองนะเพื่อนๆนะก็เป็นธุรกิจล้างรถนะครับแล้วก็มาดูที่ตึก CEO ตึก Agency นะครับก็ไม่ลดราคานะครับ โอ้โหแม่งไม่มีอะไรลดราคาเลยครับแล้วก็ที่จอดรถ50คันไม่ลดราคานะครับแล้วก็ โอ้ high-end apartment ต่างๆก็ไม่มีอะไรลดราคาสักอย่างนะครับผมแล้วก็พวกเพนท์เฮาส์นะครับเผื่อใครอยากรู้นะก็คือไม่ลดเหมือนกันนะครับเพนท์เฮาส์ก็รอกันต่อไปนะครับผม โอเคหมดแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตกันเข้ามานะครับสำหรับกิจกรรมคูณ2คูณ3นะครับอย่างแรกคือคูณ2นั่นเองนะเพื่อนเป็นโบนัสเงินคูณ2แล้วก็ RP ด้วยนะครับก็คือเจ้ามาตาลาโซฮิตนั่นเองนะเพื่อนแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องมีธุรกิจของบอลฟิตก่อนถ้าเพื่อนๆไม่มีบอลฟิตเราก็จะมองไม่เห็นใน map นะครับพอเพื่อนๆมีบอลฟิตเนี่ยมันก็จะเห็นใน map นะครับผมนี่จะเป็นรูปเงินแบบนี้นะครับผมของมาตาลาโซฮิตนะมันจะสุ่มพื้นที่นะครับผมว่าจะเกิดตรงไหนนั่นเองนะครับนี่ครับจะเป็นมาตาโซฮิตนะเพื่อนๆสามารถไปทำได้เลยผมเคยทำคลิปไปแล้วเราสามารถไปดูรายละเอียดไปได้ก่อนเดี๋ยวผมทำอันใหม่ให้ดูได้นะครับแต่ว่าอันใหม่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ว่าอันเก่าเนี่ยเพื่อนๆไปดูได้ก่อนเลยผมเคยทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่มันมาวันแรกๆเลยนะครับมันไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนเลยนะครับอันที่2นะเพื่อนๆก็เป็น Contract Mission ของมาตินมาลาโซนั่นเองนะเพื่อนก็เป็นคูณ3นะ ลืมบอกไปอันนี้ไม่คูณ3นะครับอันนี้เป็น Contract Mission เพื่อนๆอยากรู้ก็ให้เพื่อนๆกด ESC หรือ P ขึ้นมานะครับเลือกที่ออนไลน์ครับผมเลือก Job Pay Job Rockstar Created นะครับผมแล้วก็เลื่อนไปคำว่า Mission ครับถ้าอันไหนก็ตามที่มันเขียนว่าคูณนะครับนี่ครับถ้าอันไหนมันก็ตามที่มันเขียนว่าคูณ3เนี่ยคือ job ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า job เก่าๆของมาดาโซเนี่ยเขายังเมื่อสมัยก่อนนะครับเพื่อนๆเขายังไม่ได้แยก job เหมือนกับสมัยนี้เห็นไหมครับเดี๋ยวนี้สมัยก่อนเนี่ยเขาจะแยกแบบ first dose ก็คือแบบเรียงไว้ให้เลยแบบ first dose 6อันนะ last dose 5อันนะแล้วก็จะบอกว่านี่เป็นของพี่แดกนะอะไรแบบนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขายังไม่ได้มีบอกมันก็เลยหายากมากถ้าเพื่อนอยากรู้เพื่อนๆต้องเลื่อนลงมาเองแล้วแบบเนี่ยอันไหนก็ตามที่มันคูณ3แสดงว่ามันเป็นของมาดาโซเห็นไหมครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆเลื่อนลงมาแล้วมันเจอคูณ3อย่างเงี้ยแสดงว่ามันเป็นของมาดาโซแล้วก็เราอยากรู้ว่าอันเนี้ยทำไมบางคนมองไม่เห็นนะครับ job บางอันทำไมบางคนมองไม่เห็นนะเพราะว่าบางคนแบบยังไม่เคยเล่น คือเขาจะมีเลเวลตามที่เขาต้องการด้วยเลเวลของคนที่จะมองเห็นก็คือต้องเลเวลเท่านี้ขึ้นไปนะครับหรือไม่ก็เราเล่นกับคนอื่นนะครับสมมติว่าเราสุ่มไปเล่นกับคนอื่น หรือไม่ก็เพื่อนเราชวนเข้าไปใน job นั้น เราอาจจะเล่นได้นะครับหรือแล้วก็มันจะมีคนบอกนะครับ อันนี้ใช้คนตั้งแต่1ถึง6คนนะครับ job บาง job เนี่ยก็จะใช้คนตามที่เขาบอกนะฮะอันนี้เห็นปะเนี่ยอันนี้ก็ใช้1ถึง4คนแบบนี้นะครับแล้วก็เวล40 ขึ้นไปถึงจะเห็น job นี้อะไรแบบนี้นะครับผมถ้าไหนที่เราเล่นแล้วบางทีมันก็ติ๊กบางทีก็ไม่ติ๊กผมก็งงนะจริงๆผมเคยเล่นไปหมดแล้วแต่มันก็ติ๊กให้บางอันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็งงๆกับพี่เขาเหมือนกันนะครับแต่เมื่อก่อนมันจะไม่ค่อยมีรายละเอียดบอกว่านี่เป็นของมาตินนะเราต้องอ่านตรงนี้เอาเนี่ยอาจจะต้องอ่านแถวเนี้ยอ่านรายละเอียดของพี่เขาเอานะครับแต่ปกติเนี่ยถ้ามาตินจริงๆมันจะต้องบอกนะอันนี้มันไม่บอกนะครับก็งงๆเหมือนกันนะครับ job เก่าๆนะครับเขายังไม่ได้ใส่รายละเอียดเข้ามาเยอะนั่นเองนะครับอันต่อมานั้นเพื่อนก็คือคูณ 3 เป็น Community Race Series นั่นเองนั้นเพื่อนอันใหม่นะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าให้ไปประกวดแข่งเหมือนสร้าง job นะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนมาภาค Enhance เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ระบบเหมือนใน Legacy มันก็คือระบบสร้าง job ต่างๆนะครับปัจจุบันเขามีการใส่ระบบนี้เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปแข่งกันสร้างด่านนะครับแล้วก็เอาไปลงนะแบบกดให้มันเป็นสาธารณะไว้นะครับเผื่อบางคนไปเห็นแล้วถ้าใครได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับเขาก็จะมีเสื้อผ้าแจกอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ผมก็เฉยๆนะ เฉยๆนะครับผมแม่งไม่ได้สวยอะไรเลยนะครับแต่ก็เป็น limited สำหรับคนที่ทำด่านแล้วกันนะครับแล้วก็ใครได้รับความนิยมมากที่สุดก็จะได้รับรางวัลไปนั่นเองนะครับน่าจะเป็นอันดับ top ๆนะผมไม่มั่นใจว่าเขาให้แค่คนเดียวหรือว่าให้อันดับ top ๆนะก็งงๆเหมือนกันนะครับอ่านแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะเป็นพวกโหมดให้เอากลับมาให้เล่นนะครับเหมือนรอบที่แล้วนะแต่รอบนี้จะเปลี่ยนใหม่นะครับก็เป็นโหมดเอากลับมาให้เล่นก็อาจจะเป็นพวก Deadline อะไรพวกนี้เพื่อนๆเหมือนเล่นอ่ะเหมือนหนังทอนอ่ะนะครับเหมือนหนังทอนเลยนะครับอันนี้เป็นคูณ2นะครับแล้วก็คูณ2 Auto Shop นะแต่ฟังดีๆนะคูณ2 Auto Shop แต่ว่าเป็นส่งรถลูกค้าครับโอ้โหแม่งกูจะหลุดนะครับ <laughs> ส่งรถลูกค้าคูณ2นะเพื่อนๆสำหรับคนที่มี Auto Shop นะครับแล้วก็ซื้อพวก car lift ของ Auto Shop ไว้เนี่ยก็จะดีหน่อยนะครับก็คือรถลูกค้าก็จะมาทีละ2คันเลยนะครับแล้วก็มาบ่อยค่อนข้างบ่อยนะจริงๆเราอย่าไปนั่งจ้องมันนะไม่ต้องไปเสียเวลานั่งจ้องมันนะคือทำภารกิจอะไรของเราไปเดี๋ยวพอซานต้าเนี่ยมันส่งข้อความมาหาเราเนี่ยผู้หญิงนะครับมันส่งข้อความมาหาเราเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะมีลูกค้าเข้ามาทำเองเพื่อนๆไม่ต้องไปนั่งจ้องมันเผื่อบางคนเนี่ยโอ้โหไปนั่งจ้องมันทั้งวันนะครับไม่ต้องขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้ทำเงินดีขนาดนั้นครับมันไม่ได้แบบได้ต่อเนื่องขนาดนั้นนะผมว่าเอาเวลาทำอย่างอื่นดีกว่านะครับอย่าไปนั่งจ้องมาขนาดนั้นเลยนะฮะอันต่อมาก็คือ weekly challenge หรือว่า challenge ประจำสัปดาห์นั่นเองนะเพื่อนจัดการเป้าหมาย 3 รอบนะครับของมาตินบาดาโซนั่นเองนะเพื่อนนะรับไปเลย 100,000นะครับน่าจะเป็นบาดาโซฮิตนั่นแหละนะครับเล่นทั้งหมด 3 รอบรับไปเลย 100,000 นั่นเองนะครับโอเค น่าจะประมาณนี้สำหรับในสัปดาห์นี้ถามว่าดีไหมผมให้ไปในทางค่อนข้างแย่แล้วกัน อาจจะไม่ได้แย่เหมือน 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แต่ผมบอกเลยว่าแย่นะครับ แม่งเป็นอย่างที่ผมพูดตั้งแต่ต้นเดือนนะแม่งแย่ทั้งเดือนนะผมเดาไว้แล้วแม่งต้องแย่นะครับแม่งแล้วแม่งแย่จริงๆว่ะโหแม่งแย่ทั้งเดือนครับโอ้โหโคตรเซ็งครับบอกเลยครับ คือจริงๆมาลาโซ่เนี่ยถามว่าดีไหมจริงๆแต่ว่ามือใหม่ผมว่ามันเป็นภารกิจที่ยากพอสมควรนะมันต่างกับเจอหลาดแล้วก็พี่เหม่งพอสมควรคือภารกิจมันไม่ได้อำนวยให้แบบเล่นง่ายๆอ่ะภารกิจเขาก็นั่งโหดอยู่ค่อนข้างเป็นแนวรอบค่าอะไรเงี้ยจริงๆภารกิจค่อนข้างเดือดอยู่เหมือนกันนะครับลองไปเล่นดูได้นะสำหรับคนที่ชอบเล่นแนวนี้แล้วกันนะครับลองไปเล่นดูได้ คือมันได้เลเวลแล้วก็เงินอ่ะมันก็ไม่ต่างกับ VIP work หรอกแต่ว่าเลเวลน่าจะได้เยอะกว่านะเพราะมันคูณไงอาจจะได้เยอะกว่านิดนิดหน่อยผมว่ามันก็แย่อยู่ดีอ่ะมันก็ไม่ได้ดีหรอกนะครับ หลักๆก็น่าจะมี auto shop ส่งรถลูกค้าแหละดูดีหน่อยแต่ว่าก็ไม่ดีอยู่ดีว่ะอยากให้มันคูณกระดานขาวไงไม่ได้อยากให้มันคูณ ไอ้ส่งรถลูกค้านะครับโอ้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับคือมันโอ้โหมันแย่จนเกินจะเยียวยาแล้วผมคิดว่านะฮะ มันแย่จนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคือแม่งผมบอกเลยนะใครที่เล่น GTA เดือนนี้นะแม่งผิดหวังทั้งเดือนครับแต่ถ้าใครที่แบบว่าโอเคเราอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ที่แบบยังมีคอนเทนต์ให้ทำอีกเพียบอีกมากมายผมว่า work นะผมว่า work อยู่เพราะว่ามันถือว่าเป็นสัปดาห์พักผ่อนของไอ้พวกรุ่นเก่าๆไงไอ้พวกคนใหม่ๆนี่ก็แบบโหยหาเงินก็หากันไปนะครับหาเวลหากันไปนะเพื่อนแล้วก็ในอาทิตย์นี้ผมก็คิดว่าจะปล่อยคอนเทนต์เล่นตัวใหม่ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้เป็นคลิปแล้วถ้าใครที่ยังไม่เคยดูนะครับผมก็ทำไลฟ์ไว้นะไปแวะดูได้นะครับเป็นไลฟ์แบบว่าเล่นตัวใหม่นะครับแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำแยกเป็นคลิปให้นั่นเองนะเพื่อนเป็นรายละเอียดที่มันมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอร้านพี่เหม่งกันนะครับโอเคผมตอนนี้ผมได้คำอยู่ร้านพี่เหม่งไปที่เรียบร้อยนั่นเองนะเพื่อนๆนะรถคันซ้ายนะครับก็คือเจ้าฟากาโร่นั่นเองนะเพื่อนเป็นรถแร่นะครับนี่ก็มาพร้อมกับลายสนิมเลยนะ โอเคพี่เหม่งนะครับโอ้โหไปขุดมาจากไหนครับเนี่ยเอามาขาย ทำไมสีมันเงาจังครับพี่ โอเคคันนี้ต่อมานะเพื่อนๆก็คือเจ้า 190Z นั่นเองนะเพื่อนนะ Z ปีศาจนะครับใครที่ชอบนะครับก็เอากลับมาขายแล้วพี่เหม่งนะครับเอามาย้อมแมวขายแล้วรถพวกนี้ส่วนใหญ่มันแต่งสวยนะแต่มันไม่ค่อยแรงนะครับคือเหมือนเน้นสะสมเน้นเก็บมากกว่านะพวกแนวสปอร์ตคลาสสิกพวกนี้นะครับอันนี้อันต่อมานั้นเพื่อนก็คือเจ้า Ducati Scrambler นะครับหรือ Enduro นั่นเองนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขับค่อนข้างสนุกนะเอาไว้ขับทางดินทางอะไรก็โอเคนะผมเคยเอาไปออกทริปมาด้วยนะครับทริปในเกมนะไม่ใช่ทริปชีวิตจริงนะครับโอเคครับต่อมานั้นเพื่อนก็คือเจ้า Michel GT นั่นเองนะเพื่อนก็เป็นรถที่น่าเก็บอ่ะเป็นสปอร์ตคลาสสิกเนี่ยเป็น Alfa Romeo น่าเก็บแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคือมันไม่แรงอ่ะรถพวกนี้คือไม่มีความแรงไม่มีแบบขับดีอะไรเงี้ยไม่มีนะแต่คือหลักๆเลยคือแม่งน่าเก็บเฉยๆเลยนะครับผมรถมันสวยแค่นั้นเองอ่ะนะครับนี่ก็เป็นรถ rare เช่นกันนะครับอันนี้คือเจ้าแก๊สเซอร์นั่นเองนะเพื่อนนี่ก็เป็นรถ rare นะครับก็ทั้ง5คันเป็นรถ rare นะครับก็ใครอยากได้ก็มาแวะซื้อแล้วกันคันนี้หลังมันจะใหญ่ๆหน่อยล้อนะครับข้างหน้ามันจะเล็กๆอย่างเงี้ยดูดิ แล้วมันเวลาแต่งล้อเนี่ยมันแต่งล้อหลังไม่ได้นะมันแต่งได้แค่ล้อหน้านะเพื่อนๆคือใครจะซื้อก็คิดดีๆก่อนแล้วกันสำหรับเจ้าแก๊สเซิร์ตนะครับข้างหน้ามันจะเป็นเหมือนถังแก๊สอะดูดิ เหมือนว่ายกขึ้นมาเลยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ5คันก็น่าเก็บนะแต่ว่ามันแต่ละคันก็ไม่ได้โดดเด่นไม่ค่อยได้แรงไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไป LS กันดีกว่าครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมได้เข้าอยู่ใน LS ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มจากคันซ้ายนะครับก็คือเจ้าดินกาเจสเตอร์นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว race นั่นเองนะเพื่อนก็คือเป็นตัวแข่งนะครับลายมันจะเอาออกไม่ได้นะเพื่อนถ้าใครรอ NDX ตัวที่แบบว่าเป็น clean clean นะครับก็ต้องรอก่อนนะอันนี้เป็นตัวแข่งนะครับอันนี้เป็นรถ rare เหมือนกันนะครับใครอยากได้ก็ซื้อไปสะสมก็ได้นั่นเองนะครับคันต่อมานะเพื่อนๆก็คือเจ้าลูสเวลนั่นเองนะเพื่อนๆนะเป็นรถ rare เช่นกันนะครับอันนี้ก็น่าสะสมนะเป็นสปอร์ตคลาสสิกน่าสะสมคือรถวันนี้มันน่าสะสมนะครับมันไม่ได้เหมือนน่าขับเลยนะครับแต่ถ้าใครชอบสปอร์ตคลาสสิกผมขอโทษด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่ามันน่าสะสมจริงๆรถมันไม่ค่อยโดดเด่นก็อย่างว่านะครับรถมันตามยุคครับอันนี้ผมเข้าใจได้นะผมเข้าใจได้จริงๆนะรถมันตามยุคมันเป็นสปอร์ตคลาสสิกผมเข้าใจจะให้มัน performance แบบซุปเปอร์คาร์มันก็ไม่ใช่นะโอเคคันนี้นะเพื่อนๆก็คือเจ้าคอร์สนอสเซตินั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นตัวธรรมดานะมันจะปกติมันก็จะมีตัว armor อันนี้จะเป็นตัวธรรมดานะครับใครอยากได้ตัวธรรมดาก็ซื้อคันนี้ได้เลยนะครับถ้าเป็นตัว armor มันอาจจะการระเบิดสักประมาณลูก2ลูกนี่แหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะก็ไม่ค่อยโดดเด่นละคันนี้นะครับโอเครถรางวัลนะเพื่อนๆก็คือเจ้าดิฟเทมป้านั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากได้นะครับเพื่อนๆต้องเล่นให้ได้ top 5ไอคามิซีรีส์เลสเฮ้ย top 5วันเดียวเพื่อนๆเล่นครั้งเดียวเพื่อนๆรับไปเลยอ่ะ คือแม่งโคตรนิ่มปกติคันนี้มันขายร้านซอฟเทิร์นนะครับราคาล้านกว่าๆนะคือแม่งแบบเฮ้ยคุณได้คันนี้แต่คันนี้มันสามารถแต่ง drift ได้นะเพื่อนๆคือบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยคันนี้มันเป็นรถ drift แบบผมไม่ชอบรถ drift อะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถถอดออกได้นะถ้ามันเป็นรถถ้าเราได้มามันเป็นรถ drift อะเราถอดออกได้มันสามารถแต่งเป็น drift ได้ก็แต่งเป็นธรรมดาได้นะครับจริงๆมันเป็นรถ drift ที่เท่มากนะแล้วก็แต่งธรรมดาก็ขับสนุกอยู่นะครับก็แนะนำนะแต่มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องความแรงมากแต่มันเท่แน่นอนนะครับสำหรับเจ้าดิฟเทมป้านั่นเองนะครับรถที่เอามา test ของ House Work ในรอบนี้นะเพื่อนๆก็คือเจ้า Sentinel XS นั่นเองนะเพื่อนๆนะเป็นรถที่ ผมเคยรีวิวไปแล้วเป็นคูเป้ที่แรงที่สุดนะครับค่อนข้างจะเท่นะครับคันนี้นะเป็นรถที่ NPC อ่ะคือเป็นรถที่แบบเราได้จาก NPC เราสามารถไปเอาขโมยจาก NPC มาแต่งเป็น House Work ได้เลยนะครับแต่จริงๆมันก็จริงๆมันก็โกงไปอะนะครับเป็นคล้ายคูเป้นะครับที่ performance ต่างๆเนี่ยเทียบเท่ากับระดับเกือบจะสปอร์ตแล้วนะครับผมให้เกือบเท่าสปอร์ตแล้วกันเพราะว่าคูเป้ก็ยังเป็นคูเป้นะครับ performance ในการเลี้ยวกันอะไรของมันมันก็อาจจะยังสู้สปอร์ตไม่ได้แต่ว่าในความแรงอะมาเทียบได้แน่นอนนะครับผมอันนี้ก็เป็นลายแบบโอ้ลายเท่ด้วยนะครับ เป็นลายเท่ด้วยนะครับคันนี้ก็ราคาอยู่ที่1,800,000นั่นเองนะครับก็ถือว่าแพงนะครับถือว่าแพงนะเพราะว่ารถดั้งเดิมมันราคาไม่ถึงแสนนะครับอันนี้แต่งมารวมๆก็1.8 ล้านเลยถือว่าดุมากนะครับจริงๆผมคิดว่าแต่งเองอาจจะราคาไม่ถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับก็ไม่แน่นะไม่แน่เพราะว่าถ้าเขาใส่ของแต่งไปท่วมขนาดนี้มันก็อาจจะมีผลถึงจนถึงหรือเปล่านะครับอาจจะถึงก็ได้นะครับถ้าเขาใส่ของแต่งท่วมขนาดนี้ก็ลองมาขับดูแล้วกันว่ามันดีอย่างที่ผมโม้หรือเปล่าหรืออาจจะไม่ดีก็ได้นะครับหรือไปดูแวะดูคลิปของผมก่อนก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปซาวไปยากันดีกว่าครับโอเคผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในซาวไปยาไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะเพื่อนซาวไปยาในรอบนี้นะครับผมก็จะมี top มี standard แล้วก็มี low นั่นเองนะเพื่อนเริ่มจาก top นะครับเพื่อนๆต้องไปเล่น The Drunken Robbery นะครับสำหรับเจ้าแลมพาร์ดาติสคิลมิล่านั่นเองนะครับ อ๋อโอเคอันต่อมานั้นเพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องไปเล่น The Mac Tony Robbery นะครับสำหรับเจ้า Bravado Buffalo STX นั่นเองนะครับแล้วก็ role สำหรับวันนี้เพื่อนๆต้องไปเล่น The Podium Robbery นะครับสำหรับเจ้ายูโดล่านั่นเองนะครับก็เป็น role นะครับก็ทั้งสามคันไม่สามารถจะเป็นเจ้าของได้นะครับ แต่ก็ ไม่ค่อยดีอยู่ดี ในรอบนี้ซอฟต์ดาก็ยังเกลือๆเหมือนเดิมนะครับผมก็น่าผิดหวังอีกแล้วนะครับโอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในที่ gun van ไปที่เรียบร้อยนั่นเองนั้นเพื่อนปืนที่ลดราคาสำหรับวันนี้นะครับผมก็คือเจ้า Military Rifle นะครับลดราคา 30%นะครับแล้วก็เอามาขายที่ gun van นั่นเองนะครับอันต่อมาคือเจ้า Heavy Rifle ไม่ได้ลดราคานะครับแต่ก็เอามาขายนะครับ stun gun นะครับลดราคา 30%สำหรับคนที่มี GTA Plus เท่านั้นเองนะครับก็งงๆนะอาทิตย์ที่แล้วมาลดราคา 30%ให้กับทุกคนนะรอบนี้มันเอามาขายเหมือนเดิม แต่มาลดราคา 30%เฉพาะคนที่มี GTA Plus เพื่ออะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือเจ้า Double Barrel Shotgun นั่นเองนะครับผมอันต่อมาคือ Vantage Pistol นั่นเองนะครับแล้วก็ เออ เออประมาณนี้แล้วกันนะครับ <laughs> คือไม่ โอ้โห อ้ายแต่ gun van ไม่เกลือจริงนะ ผมว่าเกลือมันเกินไปไม่เกลือจริง อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอ้าวประตูพังแม่งซะเลย อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคือมันยังเกลือแค่ อย่างน้อยๆ gun van มันยังมี minigun อะคือมาขายสำหรับมือใหม่นะเอออาทิตย์ที่แล้วอะ minigun ยังขายสำหรับมือใหม่คืออาทิตย์เนี้ยแม่ง gun van คือไม่มีอะไรเลยรวมๆนะครับในสัปดาห์นี้ไปทางค่อนข้างแย่ แต่ก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นใน4สัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับผมนะ อันนี้สำหรับผมนะ ผมว่ายังไม่ได้แย่สำหรับเหมือนไอ้4สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมว่ายังดูดีกว่า เพราะมันเป็นมาราโซนะครับ มี HIT มี mission contract นะครับ แล้วก็มี auto shop ที่มันเป็นส่งรถนะครับ ก็ถือว่ามันแย่แต่มันก็ เกือบแล้วกัน เกือบไปทางค่อนข้างแย่ มันก็ยังแบบ ถ้ามีคะแนนเต็ม10คือมันอยู่ประมาณเลข4อะตอนเนี้ย มันอยู่เลข4แล้ว นะครับ มันอยู่เลข4แล้วอะไรประมาณนี้เลยนะเพื่อนก็เอ้ยน่าผิดหวังอะผมรู้ผิดหวังไงครับ ต้องเอาจริง ๆ ต้องรออาทิตย์หน้าหรือไม่ก็ไม่ต้องรอ GTA Plus แม่งหมดจริงๆครับ ต้องรอ GTA Plus แม่งหมดอ่ะผมคิดว่านะมันถึงจะดีขึ้นมานะครับ ถ้า GTA Plus ไม่หมด ผมคิดว่า มันไม่น่าจะเปลี่ยนเออผมคิดว่ามันน่าจะไม่เปลี่ยนนะครับเออเนี่ยต้องรอคอนเทนต์ใหม่นะครับ ต้องรอคอนเทนต์ใหม่ที่เขากักไว้อยู่อ่ะมานะครับ มันไม่ใช่ DLC นะ DLC เรารู้อยู่แล้วว่าธันวานะครับแต่คือรอคอนเทนต์ใหม่ที่เขากำลังจะปล่อยมาแล้วกันว่าจะปล่อยอะไรมานะครับ แล้วก็อาจจะปล่อยรถออกมาให้ชมกันก่อนนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปโอ้โหตั้งแต่เดือน2เดือนที่แล้วนะครับเขายังกักรถไว้อยู่นะครับ แต่ก็รอเขาปล่อยรอเขาปล่อยนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะโอเค ประมาณนี้การสำหรับวันนี้นะครับบ่นกันแบบเบาบางแล้วกันนะครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย